สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทาง ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะ นี่ครับ วันนี้พามาชม นกเขาชวาที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ขึ้นแล้ว หัดบ้างแล้วนะครับผม นี่ไปดูกันเลยครับ ตกใจผมนิดหน่อย นี่นะครับเนี่ย มันได้ยินนกป่าขันครับ คึกจัดเลย นี่ครับนี่ครับ ก็ถือว่ายังไม่เปรียวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังไม่เชื่องเท่าไหร่ อ๋อกลัวกล้องซะแล้วครับ กลัวคนซะแล้ว ฮียังขันครับ ดูครับดูครับ ตกใจนะครับ นี่ผมเลี้ยงไว้ นี่ อันนี้ประตูบ้านผม ไว้นี่นะครับ สุดแล้วครับ ตัวนี้ขัน คูแล้วก็อ่อนนะครับ
ทุกคน นี่หมามันหยอกกันนะครับ นกก็เลยตกใจ แต่ยังขันอยู่ครับ นี่ สุดแล้วผมบอกเลยตัวนี้ ทั้งคูเลยนะครับ เห็นนกบินผ่านก็คู แล้วก็อ่อนด้วย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ นกตัวนี้ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาชื่ออะไรดีครับ เสียงค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นนกเขาชวา1กุกแกม2กุกครับผม ทีเด็ดแล้วครับเนี่ย ใช่คิดด้วยนะครับว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ตัวนี้ เซียนก้าไทยบ้านให้ผมมาประมาณ น่าจะ6 เดือนแล้วล่ะครับ ตอนให้มาเพิ่งต่อได้นะครับ แต่ว่ามาขึ้นอยู่ที่นี่ ตอนแรกผมว่าจะปล่อยครับ คิดว่าเป็นตัวเมีย แต่ไปๆมามาขึ้นครับ นี่ฟังเสียงไปเพลินๆครับ โอ้ทุกท่านหมาก็ ไปไปหยุดหยุดหยุด ดูครับมันกวนนะครับ นี่เปเล่ครับเปเล่ เหมือนเห็นนกป่าครับผม ใช่จริงๆครับ ใส่ขนแล้วครับ ผมจะให้ดูลักษณะตัวนะครับ หางยังไม่ยาวนะครับ ตั้งแต่ได้มาเลย นี่ครับเชื่องครับผม นี่พวกนี้มันชอบหยอกกันนะครับ
ผมเข้ามานั่งในครัวนะครับ มันก็ยังขันอยู่ครับ เดี๋ยวนั่งรอนั่งเล่นไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมี ตอนที่มันออดนะครับ ให้ พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ เสียงก็ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะคึกจัดเลยนะครับ นกของทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมครับ แบบ นกที่ซื้อมาราคาดีๆแพงๆชอบเล่นไม่ดีครับ แต่ตัวไหนที่ซื้อมาถูกๆหรือว่าเขาให้มา ชอบมาขันดีครับ ของผมเป็นแบบนี้เลยดู โอ้ โคตรสุดน่ะ คิดชื่ออยู่นะครับ ที่แรกว่าจะชื่อเจ้าลิดลิดลิ่ว แต่ว่า ผมก็เลยว่า ยังไม่ใช่นะครับ ก็เลย รอหาชื่อก่อนครับ นี่เดินวนนะครับ เดินวนขันแล้ว นั่น ขันเหมือนเดิมครับ ขันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปประจำแล้วนะครับ มีหลายอย่างเลยที่อยากถ่ายให้ ท่านได้รับชมนะครับ มีทั้งไก่ ทั้งนกเขาใหญ่ ทั้งต่อนกครับ เยอะแยะ
นี่ ตั้งรอตั้งนานครับ นึกว่าจะไม่ออดซะแล้ว นี่ออดให้ฟังแล้วนะครับ มันออดบ่อยอยู่ครับ แต่ว่ามันออดคำเดียว สองคำแบบนี้ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ถ่ายไม่ทันครับ ได้รับชมกันแล้วครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ